เดี๋ยวยังจะให้หัวหน้าพรรคการเมืองแล้วก็ผู้แทนนั้นสรุปนะคะ
ต้อง ครับผม
พรรคเพื่อไทยครับ
คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์เชิญค่ะ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องทำก็คือ แก้ไข สิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะไม่ทำโดยเด็ดขาดก็คือแก้แค้น ท่านที่เคารพครับ การปรองดองมันคงอยู่ที่ สิ่งสำคัญอยู่3สิ่งด้วยกันครับสิ่งแรกก็คือผู้นำ สิ่งที่สองก็คืออำนาจ สิ่งที่สามก็คือวิธีการและขั้นตอน สำหรับผู้นำ พรรคเพื่อไทยได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่า ผู้สมัครบัญชีรายชื่อหมายเลขหนึ่ง ถ้าพรรคเพื่อไทยชนะ เราก็เป็นรัฐบาลเธอก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี เธอได้แสดงตัวตน ของเธอให้เห็นชัดเจนนะครับว่า แม้ จะมีการใส่ร้ายป้ายสีกล่าวโทษ ทำด้วยวิธีทางจากหลายที่หลายทาง เธอก็อดทน มีการกระแนะกระแหน สารพัดจะทำนะครับแต่เธอก็อดทนเธอไม่เคยมีปฏิกิริยา เธอไม่เคยตอบโต้ สิ่งที่เธอทำก็คือ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะทำอย่างไร เมื่อเธอเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้คือความคิดตัวตนวิญญาณ ของผู้นำ ว่าจะไปแนวทางนี้อย่างแน่นอน ในส่วนที่สองก็คืออำนาจ ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไปทำเรื่องปรองดองโดยไม่มีอำนาจ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเรามีอำนาจ เราจะทำเรื่องปรองดอง โดยเร็วได้ในทันที ข้อที่สามคือวิธีการ และขั้นตอน วิธีการและขั้นตอนก็คือยอมรับ มติ ของภาคเอกชนและองค์กรสื่อที่บอกว่าหนึ่งต้องยอมรับผลการเลือกตั้ง ที่เสรียุติธรรมข้อสองก็เป็นสัญญาประชาคมที่จะต้องมีการปรองดองข้อสามต้องมีกรรมการกลางในการปรองดอง พรรคเพื่อไทยขอเรียนว่า พรรคเพื่อไทยไม่เคย มีนโยบายเลยนะครับว่า จะนิรโทษกรรมไม่เคยพูด ออกจาก กรรมการพรรคหรือหัวหน้าพรรคเป็นการพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งไม่ผูกพันพรรค จะนิรโทษกรรมหรือไม่ มันอยู่ที่กรรมการกลางเนี่ยครับเขาจะบอกโดยชาติโดยพรรคเพื่อไทยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่มีความเห็นในเรื่องดังกล่าวเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนและผู้เกี่ยวข้องว่า เราไม่เคยพูดเรื่องนิรโทษกรรมเพื่อคนคนเดียว หรือจะนิรโทษกรรมเพื่อใครก็ตามจะต้องเป็นมติของกรรมการกลางนะครับที่บอกว่าจะให้ทำอย่างไรบ้างเราก็จะนำความเห็นนั้นไปสู่สภาจะนำความเห็นนั้นไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วไปว่ามีความเห็นอย่างไรก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องในเรื่องนิรโทษกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วยเพราะยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องดังกล่าวกันอีกหลายครั้งหลายหนและหลายท่าน ครับการปรองดองวันนี้ก็เห็นครับเป็นตัวอย่างทุกคนก็พูดในเวลาจำกัดแล้วก็ไม่ว่ากล่าวบุคคลอื่นนะครับมาบอกว่าเราจะทำด้วยอย่างไรสภาผู้แทนราษฎรในยุคที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็จะทำอย่างนี้นะครับผมมีความรักท่านนายกอภิสิทธิ์ผมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านนายกอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เจอกันทุกครั้งผมก็ ถามถึงคุณพ่อห่วงใยส่งความปรารถนาไปยังคุณพ่อมันจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์ทำหลายสิ่งอย่างที่รัฐบาลประชาธิปัตย์ทำในสิ่งที่ดีเราก็เอาใจช่วยนะครับแล้วเราก็อยากให้มันสำเร็จนะครับนี่ก็คงจะเป็นขั้นต้นและเป็นขั้นแรกของการปรองดองนะครับขอขอบคุณครับ
พรรคประชาธิปัตย์ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนที่ปรารถนาจะเห็นการปรองดองขึ้นในประเทศไทยนะครับว่า เย็นวันนี้ที่ราชประสงค์ครับ พรรคประชาธิปัตย์ จะได้พูดถึงแนวทางของการดับไฟประเทศปฏิเสธความรุนแรง เป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การปรองดองในความหมายที่แท้จริง พี่น้องที่เคารพครับ การปรองดองเนี่ยหมายความว่ามันมีความขัดแย้ง ผมเห็นด้วยว่าความขัดแย้งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมขณะนี้ มันเริ่มต้นที่การเมือง แต่ก็ได้ขยายวงไปสู่ประเด็นอื่นๆซึ่งมีความสลับซับซ้อนมากมาย สิ่งที่สำคัญก็คือว่า คนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการปรองดองนั้น ต้องไม่มีส่วนได้เสีย ต้องไม่ได้ประโยชน์จากข้อเสนอต่างๆที่จะทำขึ้นมาภายใต้ข้ออ้างว่าเพื่อการปรองดอง ผมจึงได้มีการตั้งคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์คณิต ของคุณหมอประเวศ และถ้าได้กลับไปเป็นรัฐบาลก็จะเชิญท่านอดีตนายกอานันต์มาทำงานในเรื่องของการปรองดองต่อ แล้วก็เริ่มในการที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาซึ่งท่านเหล่านี้เสนอแนะว่าควรที่จะแก้ไขต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างอำนาจการมีส่วนร่วมสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ การปรองดองในระยะยาวได้ แต่แน่นอนครับจุดยืนในระยะสั้นก็ต้องพูดกันให้ชัด การที่จะพูดถึงการปรองดอง เราหมายถึงว่าต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบ เป็นไปไม่ได้ครับที่บ้านเมืองไหนสังคมไหนจะมีความสงบถ้าคนไม่เคารพกฎหมายหรือไม่ทำให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ กฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ เราต้องมีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย แต่แน่นอนเราก็จะต้องดูแลคนที่มีความรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ ผมเห็นด้วยครับว่าการบังคับใช้กฎหมายอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ที่สำคัญก็คือผมคิดว่าผู้นำที่แสดงออกถึงความอดทนอดกลั้นไม่เลือกปฏิบัติ พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นทุกฝ่าย จะสามารถเป็นผู้นำกระบวนการของการปรองดองได้ ผมก็อยากจะขอเรียนนะครับว่าตลอดระยะเวลาการหาเสียงครั้งนี้ ผมเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเดียวครับ ที่ไม่สามารถไปหาเสียงได้อย่างเสรี เพราะมีความชัดเจนว่ามีกระบวนการในการที่เข้ามาขัดขวางการหาเสียง ผมก็ได้เดินหน้า ด้วยความอดทนอดกลั้น เหมือนกับที่ได้ทำมา และก็ขอยืนยันว่าถ้าได้โอกาสอีก4 ปีข้างหน้า แนวทางของการรักษาความถูกต้องรักษากฎหมาย แต่มีความยืดหยุ่นในการที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายด้วยความอดทนอดกลั้นก็จะเดินหน้าต่อไป สิ่งที่ผมจะไม่ทำ ต้องขอกราบเรียนให้ชัดนะครับ บังเอิญผมเพิ่งได้ยินจากท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ว่าท่านบอกว่าเรื่องนิรโทษกรรมไม่ใช่นโยบาย แต่บังเอิญมันมีการพูดไปแล้ว โดยสมาชิกของท่าน และผมก็ไม่ทราบว่านโยบายต่างๆที่สำคัญที่ประกาศอยู่เนี่ยตกลงเป็นนโยบายของท่านหรือไม่ สำคัญที่สุดครับ ป้ายที่ท่านติดชัดที่สุดก็คือทักษิณคิดเพื่อไทยทำ คุณทักษิณคิดชัดเจนเรื่องการนิรโทษกรรม มิฉะนั้นจะกลับมาสู่ประเทศตามที่ประกาศไว้ไม่ได้ผมไม่เห็นด้วยและจะไม่ทำเรื่องการนิรโทษกรรมโทษการทุจริตคอร์รัปชันและจะไม่คืนเงิน 46,000 ล้านให้กับคนที่ถูกยึดทรัพย์โดยเด็ดขาดครับ
เป็นแค่โหมโรงนะคะ ฉบับเต็มไปรอ